วัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเนื้อย่างหมูกระทะนะคะแอนแอนแอนลุงเคนค่ะ เจ้าของเนื้อย่างนะคะ
มาเด้อครับเด้อ มาเด้อ
อันนี้ก็ป้าแอนนะคะป้าแอนกินอะไรคะ
กินอ่ากุ้งแช่น้ำปลาค่ะฝีมือเจ๊ต้องค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสำหรับกับแก้ม
ทำไมแก้วสวยจังเลยคะ
ระยิบระยับแน่เลยจ้าเพราะว่า
แก้วหมอลำบ่
เราเออแก้วหมอลำยืมแก้วหมอลำมามาฉับ
จุบแก้ว ยืมของหมอลำบ่ยืมโหลดหลายให้
แม่นยืมของหมอลำมาฉ่ำเพราะว่าหมอลำเศร้าฉ่ำแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ค่ะ เจ๊ต้องนะคะ ก็เจ้าของเนื้อย่างค่ะคนมักเนื้อย่างนะพี่น้องเจ๊ต้อง
แซ่บเหมือนเดิมค่ะ แมนคันกินตีหน่อยนี่ไฮโหลดคันไปส่วนไปกินตีหน่อย
เฉียดพร้อมปะ
แม่เครียดพร้อม
สาวมักเนื้อย่าง
คันเนื้อย่างสู่ตายอยู่ค่ะ
อัน
พี่น้องเบิง
บ่มีโอกาสได้ไปนั่งอันร้านน้ำหมูดอกค่ะ
กะละมังหนึ่งนะคะ
เพราะว่าอันมีลูกน้อย
นี่ค่ะ
มีลูกน้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็ช่างอ้ำค่ะ
ครับ
ใครอยู่ข้างหลังคะ
คนสวย
นี่ตา แจ๋วแจ๋ว
คนสวยค่ะ คนสวยกินอะไรคะลูก
ไม่ได้กินค่ะแค่มาแค่มาแค่เอามาเล่นแค่มาเล่นกับตะโลกับเดฟูโด
โอเคค่ะ อันนี้ก็ยายครูกับตาโลดนะคะ
พี่ก้อย
ค่
พี่ก้อย
บรรยากาศดีพี่น้องวันนี้ไม่มียุงนะคะ
ะ
ยุงไม่มีค่ะ
หมดแล้วยุงกลับยุงหมดแล้ว
โอเคค่ะ พี่ลิตาคะ
มีด้วยเนาะเห็นบ่
ไม่กินเหรอคะ
มันนั่นฝ่ายปะ
สมาชิกบ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ
ปากแดง
นี่หมดทุกคนแล้วเด้อเนี่ยมัน
ในไฟมือปากไม่ก็มันแดงนะคะเพราะว่าใช้ลิปป้าแอนกับป้าแก้วนะคะ
ส่วนเสียเกียว
แล้วก็ใช้ลิป
เอาอันนั้นละอันที่ท้ายดูมันนั่นละ
โอเคค่ะ
แล้วก็ของตาโนดด้วย
ส่วนเสียเกียวนะคะ นอนหลับนะคะ กับคุณยายทวดค่ะ
เดี๋ยวนอนนั่น
ช่างอ้ำเสียบอยู่บ่
แซ่บเลยฮะ
กินหอดจะโซฟาดหรอบ่
นั่นอยู่ในเมื่อแล้ว
ก็น่าสิไห้แล้ว
อย่างเมื่อแล้วก็นะ
อยู่ในเมื่อแล้วมาไกลเดี๋ยวเมื่อแล้ว
นี่นะคะ เนื้อย่างนะคะของเรานะคะ ก็ทำกินเองนะคะ ที่บ้าน
เมื่อในวันที่ผ้าใหญ่มาอยู่พี่ได้สักหน่อย
ชิวๆ
เว้
รักรักก็คือแบบ
ย
ป้าแอนก็ชิวนะคะ วันนี้หลานหลับสบายเฉิมเลยค่ะ
หลานหลับค่ะ เพราะว่านอนกลางวันอ่านิดเดียวเอง ก็เลยนอนนอนไว้แน่มือเนี่ย
โอเค ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูยายทวดกับโตเกียวว่ามันร้อยไห่แต่ก็มาจ้างหลานข่อย
อุ้ยอย่าว่า
เดี๋ยวจะสิมาเซี่ยวน้ำมูกินรถจ้า เดี๋ยววันนี้จะเอาหลานเองจ้า
โอเค
เดี๋ยวเราจะถึงมาซีมน้ำ
ตัวอยากกิน
นี่นะคะ
โอ้โห
บรรยากาศบ้านเราก็จะฉ่ำๆนะคะ พี่น้องอากาศดีมาก
แล้วตา
พี่นาริตาก็จะเป็นคนสวยประจำบ้านค่ะ
วิ่งไป วิ่งมาวิ่งมาหนูก็ร้องไห้หนูก็บอกว่าลูก
โอเคค่ะ
มันโอดฉ่ำบ่ได้บรรยากาศมันดี
ตื่นอยู่ไหมยายอันนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณยายทวดกับเสียเกียวนะคะ คุณยายทวดก็หลับแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ โตเกียวก็จะนอนรอกับคุณยายทวดค่ะหลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิอุ้ม เดี๋ยวจะอุ้มไปนอนที่นอนเดี๋ยวจ้ะนี่นะคะ เสียหลับแล้วโอเคค่ะ